บรรยากาศยามแลงๆ นะครับ หน้าหมู่บ้านโนนสาย เบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังตัดใบข้าวนะครับ ข้าวก็งามคักเลยครับนี่ ข้าวอยู่ข้างทางเนาะนะครับ กอใหญ่นะครับ แต่เพิ่นก็ตัดใบแล้วครับ อย่ามันล้มนะ นี่เทคนิคหนึ่งนะครับของการตัดข้าว บางคนก็สั้นๆ ก็ตัดแล้วครับ เพราะว่าหญ้ามันหลายเนาะ ฝนถิ่มช่วงไปนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ ริมถนน 2076 ครับนี่ อ๋อ FC FC <laughs> เออ FC รุ่นน้อยโบกมือทักทายนะครับ เอ้ นะครับ นี่บรรยากาศข้างโรงเรียนโนนสายขมิ้นหนองแมวเนาะนะครับ แต่ก่อนก็เป็นชื่อเดียวแหละครับ เดี๋ยวนี้ก็รวมสามหมู่บ้านเนาะ เป็นสามชื่อเนาะ บรรยากาศหน้าข้างวัดข้างทางนะครับ วิวงามๆ ครับ ผมเอิ้นนาพ่อหมีนะครับเนาะ นะครับ หมู่บ้านเดียวกันนะครับเนาะ บรรยากาศ เอาเบิ่งวิวงามๆ แล้วก็ธรรมชาติบ้านเฮาช่วงฤดูฝนนะครับเนาะ เอามาฝากพี่น้องทางไกลเนาะ นี่รถเพิ่นกำลังเลิกงานนะครับเนาะ หลายได้ช่วงนี้ 5 โมงแลงเนาะ วิถีชีวิตชาวนาหลายขั้นตอนครับ ทั้งใส่ปุ๋ย ทั้งเบิ่งหญ้านะครับ ทั้ง โอ้ เพื่อสิได้ผ่านพ้นไปแต่ละปีนะครับเนาะ บรรยากาศงามๆ นะครับ ฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านนะครับเนี่ย หมู่บ้านนะครับ โอ้ กอใหญ่คักครับข้าวเนี่ย โอ้ น้ำบ่ทันมาครับ บ่ทันมีปลาให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ นี่เพิ่นไล่ปลาซิวมาหยังกันอยู่นี่นะครับ นี่ครับ ร่องรอยการตัด โอ้ ข้าวเพิ่นกอใหญ่ครับ แต่ว่ามันถืกแสงสว่างอาจสิบ่ถอกปานใดเนาะ ไม่ออกรวงนะครับนี่ บรรยากาศเนาะ แต่ว่าส่วนนั้นก็สิได้อยู่ ส่วนบ่ถืกแสงเนาะ นี่ก็ได้ตัดไปให้งัวเพิ่นนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับเนาะ เบิ่งวิวทิวทัศน์บ้านเฮาเนาะครับเนาะ โอ้ ตัดอยู่หลายมื้ออยู่ครับ โอ้ ค่อยๆ สะบัดครับ โอ้ ใส่ทักษะใส่ฝีมือนะครับ เอา บรรยากาศบ้านเฮาครึ้มๆ บ่ตกครับ ตกฝนริน บ่ทันมีน้ำมีตอนนะครับ นี่คือริมข้างทางซื่อเด้อ ยังมีน้ำแบบนี้เนาะ บรรยากาศตำบลแขมนะครับผม อยู่พื้นที่ตำบลแขม อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ